ขอเจริญสุขสวัสดี
เวลาไปมูที่นี่เวลาไปมูที่นี่
ทำยังไงบ้างเออทำยังไงบ้างเนี่ยเขาอยากรู้เขาอยากรู้
หนึ่งธูป
อืมอืมกี่ดอกอ่ะ
จุดธูป 3 ดอก
อ่าฮะ
ไม่ได้พิสดารเลยนะหนึ่งธูป3 ดอก
อืมอืม
สองดอกไม้
อืม
ดอกไม้อะไรก็ได้
ดอกไม้ อ๋อโอเค
อะไรก็ได้วันนั้นลูกก็แบบ ดอกไม้อยู่ไหนอย่างนี้คือลูกโบนัสดอกไม้อยู่ไหนคือเธอฟังปุ๊บเธอวิ่งไปเลยแล้วเธอก็คว้าธูปหลวง
อ๋อเธอไปหาดอกไม้
พี่ไป แล้วไปหาดอกไม้
เราว่าเธอหายไปไหนวันนั้นอ่ะ
เออเสร็จแล้วก็แบบว่าจะไปแอบเด็ดดอกไม้ของหลวงพี่หลวงพี่บอก
เธอบอกว่าไปหมู
แล้วทีนี้บอกแล้วเขาก็คิดได้จะบาปไหมวะ <laughs> จะบาปไหมนะเธอก็บอกไม่เป็นไรแม่พามาใหม่นะแล้วอีกวันหนึ่งเธอก็มาเตรียมดอกไม้เธอก็พาเพื่อนมาอีก4 คนจากกรุงเทพ
อืม
แล้วเธอก็เตรียมดอกไม้ปรากฏเขามาแต่ละดอกพี่มาเป็นช่ออย่างนี้เลยค่ะมาคนละกำ
มันชอบดอกไม้เลยนะ
มาคนละกำอ่ะกำใหญ่ๆเลยค่ะกลัวไม่ได้ผล
เออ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  โอ้
โอ้
เพราะคุณโบนัสเธอสำเร็จไง
คุณโบนัสเธอแบบสำเร็จอ่ะเธอแบบ
อืมอืม
Amazing
แล้วเธอแล้วอยากรู้ว่าเธออธิษฐาน
เออ เรื่องของเรื่องเธอก็คือ
เออ
แต่ว่าที่เห็นเลยอ่ะเชอรี่ว่า
อืม
ยาน เอาส่วนตัวนะคะ
เอาส่วนตัวอืม
ข้างล่างซับไตเติลเลยนะวิจารณญาณในการรับชมคือเราเจอและเราเชื่อ
อืมอืม
จะอารมณ์แบบอีกช่องหนึ่งอ่ะใครไม่เชื่อกูเชื่ออารมณ์นั้นอ่ะ
อ๋อใช่ใช่อันนี้เรื่องจริงค่ะไม่งั้นเราคงมาเล่าอย่างนี้อะใช่ไหมคะอ่า
เหมือนพี่ เอาเรื่องหนูก่อนนะของพี่เรื่องยา
อืมอืม อืม
คือเชอรี่อ่ะคือคุณเชอเนี่ย <laughs> พอไปขอใช่ไหม คือวันนั้นอะที่ไปอะพี่หนูก็ไปแป๊บหนึ่งแล้วก็พอตอนจะกลับใช่ไหมวันงานน่ะหนูจะกลับหนูก็ไปไหว้ก็คนอื่นเขาไปไหว้ลาแล้วก็ไหว้บ้างเนื่องจากไปกับคุณเล็กเนาะพอไปกับคุณเล็กฉันอยู่โซน VIP คือแบบว่าคนอื่นอยู่ไหนไม่รู้แต่ฉันได้นั่งข้างหน้า
ได้อยู่หน้าเลย
ฉันโอเค ฉันโอเค คือไปแบบทะเลอะทะล่าไม่รู้เรื่องอะคุณเล็กจับมานั่งฉันก็นั่งอย่างงี้เสร็จปรากฏว่าพอจะกลับเราก็ไปไหว้ แล้วมันมีงานอยู่งานหนึ่ง มันคาใจไปไหนฉันก็บ่นทุกที่เรื่องงานนี้เพราะงานนี้มันใหญ่และยากมาก ก็เล่าสั้นๆพระคะ ไม่รู้ว่าเรียกครูบา
เรียกอะไรพระคะ
พระคะ
ดูเธอสิ
<laughs> อย่างเงี้ย พระคะ
พระคะ
คือ ทำนี่นี่นี่อยู่ค่ะ ไม่รู้จะเป็นดอกหัวออกก้อยไม่รู้โดนหลอกหรือเปล่า พระมองหน้าบอกสำเร็จครับคุณโยม เจอกันค่ะ อย่างนี้เลยนะพี่เจอกันค่ะ
เอ๊ะแต่ไม่ใช่อย่างนั้นนี่เราได้ยินข่าวคุณน่ะได้
มา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ดิฉันว่าไม่ได้อะดิฉันแบบ
เสร็จแล้ว ปราก ฏว่ามาโอ้ตายต้องควัก
โอ้โหลูกศิษย์ก้นกุฏิ
โชว์ควักโชว์
อุ้ยแม่
โอ้ตายแล้วของแพง
คุณเนี่ยจะเย็นๆอุ้ยนี่คุณนี่มันเยอะมากนะเนี่ยเราไม่อยากพูดนะคุณนะเยอะมาก
นี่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  วันหลังจะเปิดกระเป๋าให้ดูกระเป๋าอาจารย์พรหมยานนะคะกระเป๋ามีตังค์แต่นี่จะโชว์อันนี้
ไม่เอาวันนี้เราคุยถึงกูเบี้ยก่อน
โชว์อันนี้
คุณ
ซูมซูม
ไปปิดทองมาด้วยใช่ไหมเนี่
ซู ง แล้วนะ คือวันนั้นก็บอกโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนัดมานะคะพอนัดมานะคะก็ไปจัดการเลยพี่จะเหลือ ไปจัดการขอเบอร์
เราขอแอบดูคุณก่อนคุณแอบได้มาเราซึ่งเราไม่รู้เลยเนี่ย
แล้วปรากฏว่าก็ไปแล้วครูบาก็หันไปบอกหลวงพี่ ที่ดูแลพระครูเป็นพระอีกองค์หนึ่งเนาะ
อืม อืม
พระท่านก็เลยบอกว่าคุณโยมเอานี้ท่านก็ควักลงไปใน ขันน้ำมนต์น่ะ
เอาวางไว้ในที่สุด
ขันน้ำมนต์ที่วันนั้นน่ะเขาทำพิธีใหญ่โต
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็มีขันน้ำมนต์หนึ่งอันแล้วท่านก็แบบเอาน้ำมนต์เนี้ยให้ทุกคนใช่ไหมแต่ท่านก็ควักลงไปแล้วหยิบขึ้นมาเป็นอันนี้จ้า เป็นอันนี้แล้วหนูได้มา คุณสามีทำไง อะ เดินเข้าไป
ฉันอยากได้มั่ง
มาด้วยกันครับ
เราได้ไหมคะคุณสามี
ไม่ได้
ไม่เอาเราไม่วางตรงนี้
เออคุณสามีไม่ได้ไม่ได้เสร็จคุณสามีทำยังไง ครูบาครูบาครูบาน้อยก็เรียกมาเชิญนั่นนี้นะครับแล้วก็ผูกได้ให้เป็นสีน้ำเงิน
อื มเอ๊ะมาตรฐานไม่เท่ากันละครูบาน้อยของแม่เล็กเนี่ย
อ่าเสร็จแล้ว อีกวันหนึ่งเนาะ ไลฟ์พาพัก
อืมอืม
แล้วอีกวันหนึ่งเราก็โทรไปว่าเราจะกลับ เดี๋ยวอีกวันสองวันเราจะกลับกรุงเทพเราก็โทรไปว่า พระว่างไหมคะ จะขอเข้าไปพบพระบอกพระอยู่วัดแล้วก็เข้าไปพบเนาะเข้าไปแล้วทีนี้ปรากฏว่า งานเราอะ ท่านก็บอกว่าทีนี้ก็ไปเล่าเนาะ ท่านก็ทักมาเรื่องรถ
อืมอืมอืม
คือรถเราอะ777
น้ำ 8.5 นาโนอาคาดิง น้ำดื่มโครงสร้างหกเหลี่ยม โมเลกุลขนาดเล็ก HTO2 ดื่มง่ายเพื่อสุขภาพที่ดี เทคโนโลยีจากญี่ปุ่น
เอวังโหนตุ